ยาทาสิวที่ซื้อเองกับยาที่คลินิกต่างกันยังไง มาฟังคำตอบจากหมอเหมี่ยวกันนะคะ ปัจจุบันนะคะเราสามารถหาซื้อยาทาสิวได้หลากหลายชนิดตามร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ เช่น ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ Benzoyl Peroxide Salicylic หรือว่า Clindamycin นะคะ ซึ่งยาทาสิวที่เราสามารถซื้อได้เองได้โดยทั่วไปนั้นเนี่ยมักจะมีความเข้มข้นของตัวยาออกฤทธิ์ในระดับที่เน้นการดูแลสิวแบบเบื้องต้น แล้วก็เน้นความสะดวกในการเข้าถึงค่ะ ส่วนยาที่แพทย์สั่งจ่ายที่คลินิกนะคะ อาจจะเป็นยาตัวเดียวกันกับที่ซื้อเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะมีความเข้มข้นที่แตกต่างกันไป แล้วก็บางสูตรเนี่ยอาจจะมีส่วนผสมของสารกลุ่มที่ช่วยเรื่องลดการระคายเคืองได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ จะมียาบางกลุ่มที่จำเป็นต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นก็มีเช่นกันค่ะ ซึ่งแพทย์จะสั่งจ่ายยาตามความรุนแรงของสิว แล้วก็สภาพผิวโดยรวม แล้วก็ปัจจัยอื่นๆของแต่ละบุคคลนะคะ และการใช้ยาบางชนิดเนี่ยจำเป็นต้องมีการติดตามผล แล้วก็ปรับยาอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์ เพื่อให้การดูแลเป็นไปอย่างเหมาะสม แล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ หมอแนะนำนะคะว่าหากดูแลสิวด้วยตนเองแล้ว ซื้อยาใช้เองแล้วยังไม่ดีขึ้น หรือว่ามีความกังวลใจ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้องจะดีกว่านะคะ อย่าลืมติดตามสาระเรื่องราวดีๆจาก Kanwara Clinic ในคลิปถัดไปนะคะ